สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่พลตำรวจเอกเพิ่มพูนลงนามประกาศกระทรวงศึกษาธิการป้องกันการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมถือเป็นนโยบายสำคัญเร่งด่วนโปร่งใสตรวจสอบได้ค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงนามในประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องการป้องกันการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมเนื่องจากการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมการให้และรับสินบนเป็นประเด็นสำคัญที่ถูกกล่าวถึงอย่างกว้างขวางทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ หากเกิดการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมมักจะนำไปสู่การทุจริตในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งอยู่เสมอ โดยพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช 2561 หมวด 6 มาตรา 126 มาตรา 127 และมาตรา 128 ได้กำหนดเกี่ยวกับการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม ประกอบกับรัฐบาลมีนโยบายในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเป็นวาระแห่งชาติโดยได้กำหนดทิศทางไว้ในยุทธศาสตร์ชาติพุทธศักราช 2561 ถึง 2580 แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ 21 ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบและแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติมีมติแต่งตั้งคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจเพื่อกำหนดแนวทางบริหารจัดการความเสี่ยงเกี่ยวกับการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมของกระทรวงศึกษาธิการ ดังนั้นเพื่อแก้ไขปัญหาการทุจริตและประพฤติมิชอบกับเจ้าพนักงานของรัฐป้องกันมิให้เกิดปัญหาการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมอันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันและเป็นการป้องกันมิให้บุคคลภายในหน่วยงานกระทำการซึ่งอาจเป็นความผิดทางอาญาทางวินัยหรือกฎหมายอื่น กระทรวงศึกษาธิการจึงกำหนดให้การป้องกันการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมเป็นนโยบายสำคัญและเร่งด่วนซึ่งจำเป็นที่ทุกหน่วยงานในสังกัดจะต้องดำเนินการเพื่อให้การดำเนินงานมีความโปร่งใสตรวจสอบได้จึงเป็นที่มาของการลงนามประกาศดังกล่าว ขณะเดียวกันยังออกแนวทางการปฏิบัติตามประกาศเพื่อส่งเสริมให้บุคลากรในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการยึดถือและปฏิบัติตามหลักในการป้องกันเกี่ยวกับการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม การกระทำที่เข้าข่ายเป็นการฝ่าฝืนการรับสินหรือประโยชน์อื่นใดหรือการให้รับสินบนอยู่เสมอรวมไปถึงสร้างความโปร่งใสในการปฏิบัติงานและไม่เข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียในกิจการที่ตนสังกัดกำหนดให้ปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความลับของราชการโดยเคร่งครัด จะทำสื่อประชาสัมพันธ์ภายในกระทรวงศึกษาธิการเพื่อสร้างความเข้าใจและกระตุ้นเตือนกรณีที่อาจเกิดความสุ่มเสี่ยงในการรับสินหรือประโยชน์อื่นใดในโอกาสต่างๆเช่นเทศกาลปีใหม่เกษียณอายุราชการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนระดับเป็นต้น นอกจากนี้ต้องจัดให้มีการคุ้มครองช่วยเหลือผู้แจ้งข้อมูลเบาะแสหรือร้องทุกข์กล่าวโทษหรือการยกย่องชมเชยการให้รางวัลแก่บุคลากรในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการในการส่งเสริมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตตลอดจนให้ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการจัดทำรายงานสรุปการรับสินหรือประโยชน์อื่นใดที่มีมูลค่าเกิน 3,000 บาทและข้อร้องเรียนเรื่องการให้และรับสินบนของบุคลากรในสังกัดต่อหัวหน้าส่วนราชการของแต่ละหน่วยงานรับทราบเป็นประจำทุก 6 เดือนพร้อมประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานเพื่อให้การดำเนินงานมีความโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ค่ะ